เริ่มแรกหาลูกค้ายังไงใช่ไหมคะ เริ่มแรกเนี่ยพี่จะเริ่มฝึกมือตัวเองก่อนให้เก่งก่อนให้มั่นใจก่อนนะคะ พอมั่นใจแล้วพี่ก็จะต่อให้เพื่อนให้ญาติให้คนรู้จักต่อให้ฟรีเลยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกมือและเช็ค feedback ตัวเองด้วย แล้วก็เป็นการตลาดด้วยนะคะ เป็นการให้เพื่อนนะคะไปโฆษณาให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เราก็จะเริ่มจากได้ลูกค้าจากเพื่อนของเพื่อน หรือว่าจากเพื่อนของญาตินะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราอยากได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น เราก็จะหาลูกค้าคนที่เราไม่รู้จัก เราต้องหาจาก ออนไลน์นะคะ เริ่มจากพี่เปิดเพจ เปิด IG แล้วก็ลงรีวิว ลงคอนเทนต์ แล้วก็ มีการยิง ad ด้วยนะคะ เริ่มแรก เราก็จะได้ลูกค้าที่ติดต่อมาทางเพจจาก IG นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากปากต่อปากนั่นเอง แต่กว่าเราจะมีลูกค้านะคะ ทุกคนต้องผ่านช่วงวัดใจก่อนจะมีช่วง 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 1 ปีนะคะ ช่วงนี้นะคะยังไม่เข้าที่จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่าเรา โฟกัสมากแค่ไหน เราทุ่มเทมากแค่ไหนนะ ถ้าเราโฟกัสทุกวัน ทุ่มเททุกวัน ใส่ใจตลอด พัฒนาตัวเองตลอด เราก็จะมีลูกค้าเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เรียนจบแล้ว แล้วมีลูกค้าเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องผ่านช่วงวัดใจก่อน ช่วงเริ่มต้นนะคะ ถ้าเริ่มแล้ว เริ่มได้สักพักแล้วยังไม่มีลูกค้านะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ เพราะเริ่มแรกอ่ะ พี่ก็ยังไม่มีลูกค้า ยังไม่มีคนรู้จัก แต่พี่เนี่ยก็พยายามเรื่อยๆหาวิธีนะคะ ก็คือพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ไปเรียนการตลาดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนวิธีต่อขนตาอย่างเดียว เราก็ต้องไปเรียนการตลาดวิธีหาลูกค้าด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ ถ้าเหนื่อยเราก็พักนะคะ แต่ถ้าท้อเราก็พักหยุดพักก่อนนะคะ พอหายเหนื่อยเราก็ไปต่อนะคะ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่หยุดโฟกัสแล้วก็กัดไม่ปล่อยพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะ น้องมีลูกค้าแน่นอนนะคะ ขอแค่ว่าอย่าเพิ่งหยุดทำแค่นั้นพอนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ